สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับคุณครูจักรกฤษอีกเช่นเคยนะครับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องคำเป็นและคำตายนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ วิธีการสังเกตว่าคำคำไหนเป็นคำเป็นหรือไม่นะครับเราจะต้องดูจากส่วนประกอบทั้ง3ข้อนี้นะครับเริ่มจากข้อที่1นะครับคำคำนั้นจะผสมด้วยสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกดนะครับหรือที่เราเรียกว่าสระเสียงยาวในแม่กอกานั่นเองนะครับต่อไปนะครับในข้อที่2หรือถ้ามีตัวสะกดนะครับคำคำนั้นจะต้องสะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กลแม่กลมแม่เกยแม่เกลและแม่กงนะครับ หรืออาจจะ อยู่ในตรงกับข้อที่3นะครับคำนั้นผสมด้วยสระอำสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลายแล้วก็สระเอานะครับถ้าตรงกับ3ข้อนี้นะครับข้อใดข้อหนึ่งก็ถือว่าคำคำนั้นเป็นคำเป็นแล้ว นะครับ แต่วิธีการจำมาตราตัวสะกดนะครับถ้า ให้นักเรียนท่องจำแบบนี้มันอาจจะจำยากนะครับครูก็เลยมีวิธีการ จำมาตราตัวสะกดที่เป็นคำเป็นไว้ว่า คือคำว่านมยวงนะครับนมยวงในที่นี้ก็คือนอหนูคือแม่อะไรครับนักเรียน แม่กลนะครับมอม้าคือแม่ กลมยอยักษ์คือแม่เกยวอแหวนคือแม่เกลและงองูคือแม่กงนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำที่เป็นคำเป็นนะครับ เริ่มจากคำที่1ครับ อ่านว่าอะไรครับนักเรียน มานะครับอ่านว่ามานะครับดูคำนี้เป็นคำเป็นได้อย่างไรนะครับเราก็ดูที่สระนะครับเขาสะกดด้วยสระอาถือว่าเป็นสระเสียงยาวนะครับไม่มีตัวสะกดนะครับ จึงเป็นคำเป็นนะครับต่อไปคำที่2คำว่ากรรมคำนี้เป็นคำเป็นเพราะว่า มีมาตราตัวสะกดอยู่ในแม่อะไรครับมอม้า แม่กลมนะครับนักเรียนสังเกตนะครับมอม้าเราก็กลับไปดู อยู่ในแม่กลมนะครับคำคำนี้จึงเป็นคำเป็นนะครับ คำต่อไปคำว่าสาวนะครับอันนี้มีมาตราตัวสะกดคือ แม่เกิลนะครับวอแหวนเห็นไหมครับ ถ้าคำไหนมีมาตราตัวสะกดตรงกับคำว่านมยวงนะครับที่คุณครูบอกไปเมื่อ ตอนต้นนะครับก็แสดงว่าคำคำนั้นเป็นคำเป็นนะครับ ต่อไปคำว่าเชิญ คำว่าเชิญทำไมถึงเป็นคำเป็น นะครับเพราะว่าสะกดด้วยยอหญิงแต่ยอหญิงไม่มีอยู่ในมาตราตัวสะกดที่เรา บอกไว้ก่อนหน้านี้ เราลองสะกดคำว่าเชิญสิครับชอเออนอเชิญใช่ไหมครับเวลาเราสะกดเป็นคำอ่านเราคำว่าเชิญจะสะกดด้วย นอหนู นะครับเราเรียกว่าตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเชิญเป็นคำเป็นเพราะว่ายอหญิงในที่นี้ ตามจริงแล้วมันมีมาตราตัวสะกดเป็นนอหนูนั่นเองนะครับ ต่อไปคำว่าน้ำสะกดด้วยสระอะไรครับเนี่ยสระอำก็เป็นคำเป็นนะครับ ต่อไปคำว่าบังเอิญ เริ่มจากคำว่าบังก่อน มาตราตัวสะกดคืององูแม่กงและยอหญิงคือ แม่กลนะครับ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นคำเป็น คำว่าฉุยฉายนะครับสะกดด้วยยอยักษ์ยอยักษ์เราเรียกว่าแม่อะไรครับ แม่เกยนะครับ เรียกว่าแม่เกยนะครับเพราะฉะนั้นคำคำนี้ก็เป็น คำเป็นนะครับคุณครูขอเพิ่มเติมนะครับถ้าคำคำไหนนะครับมีสระนะครับมีทั้งสระและมาตราตัวสะกดนะครับเราจะข้ามสระไปเลยเราจะดูแค่มาตราตัวสะกด นะครับเราไม่ต้องไปสนใจสระอย่างเช่นคำว่าสาวเราก็ข้ามสระอาไปเลยเรามาดูที่มาตราตัวสะกดวอแหวนแม่เกิลเราก็บอกเลยได้เลยว่าเป็นคำเป็นนะครับ ต่อไปนะครับคำตายแล้วคำตายหลังมีวิธีการสังเกตอย่างไรนะครับเริ่มจาก1ครับ คำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นนะครับในแม่กอกาหรือพูดง่ายๆก็คือผสมด้วยสระเสียงสั้นแล้วไม่มีมาตราตัวสะกดนั่นเองนะครับ และ2ครับคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ กกแม่กกแล้วก็แม่กดนะครับคำนี้ครูก็มี วิธีการจำเหมือนกันนะครับวิธีการจำ ของคำตายก็คือสะกดด้วยแม่กบฏ นะครับกบฏคำนี้ไม่มีความหมายในพจนานุกรมนะครับแต่คุณครูยกตัวอย่างมาให้สำหรับใช้ในการจำเฉยๆนะครับ กบฏนะครับเราอ้างอิงมาจากคำนี้ครับ กบฏนะครับคำนี้นะถึงจะถูกต้องนะครับเป็นคำนามนะครับหมายถึงผู้ทรยศ นะครับถ้าเราเจอผู้ทรยศหรือเจอกบฏเราต้องทำไมครับ ต้องประหารใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องตายใช่ไหมครับพูดง่ายๆคำไหนที่สะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบฏคำคำนั้นจะต้องเป็นคำตายนะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เริ่มจากคำที่1ครับคำว่าเพราะนะครับสะกดด้วยสระอะไรครับ สระอใช่ไหมครับสระอเป็นเสียงสั้นนะครับไม่มีมาตราตัวสะกดเพราะฉะนั้นคำว่าเพาะก็จึงเป็นคำตายนะครับ ต่อไปคำว่ากะทิ คำว่ากะทิ สะกดด้วยสระเสียง สั้นนะครับสระอะก็เสียงสั้นสระอิก็เสียงสั้นเพราะฉะนั้นคำว่ากะทิจึงเป็นคำ ตายนะครับ ต่อไปคำว่าบทบาทนะครับบทบาทอ่ะ เรามาสังเกตสิ มีทอทหารทำไมถึงเป็นคำตาย ไม่มีกอไก่ไม่มีแม่กกไม่มีแม่กบไม่มีแม่กดทำไมคำนี้ถึงเป็นคำตายครับอ่ะเราลองสะกดคำว่าบทบโอดอบทใช่ไหมครับเวลาเราสะกดเราจะสะกดด้วยดอเด็กหรือแม่กดนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำที่มีมาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับ ตามจริงแล้วทอทหารตัวนี้คือแม่กด ตัวนี้ก็เป็นแม่กดนะครับเพราะฉะนั้นสองคำนี้จึงถือว่าเป็นคำตายนะครับ คำต่อไปนะครับคำว่าเลขนะครับ สะกดด้วยขอไข่ขอไข่ในที่นี้ตามจริงแล้วมันเป็นมาตราตัวสะกดแม่อะไรครับ นักเรียนลองสะกดนะครับลอเอกอเลขใช่ไหมครับคำว่าเลขตามจริงแล้วมันเป็นแม่กกนะครับก็คือกอไก่ นะ แต่นี้เหมือนเดิมครับไม่ใช่ตัวสะกดตรงตามมาตรานะครับ ต่อไปคำว่าดุ นะครับคำว่าดุก็สะกดด้วยสระอุสระอุเป็นเสียงสั้นหรือเสียงยาวครับ เป็นสระเสียง สั้นนะครับเพราะฉะนั้นคำนี้ก็เป็นคำตายนะครับ ต่อไปคำว่าธูป นะครับคำว่าธูป ปอปลาในที่นี้ตามจริงแล้วเป็นมาตราตัวสะกดแม่อะไรครับ แม่กบนะครับแม่กบก็คือทออูบอทูบนะครับเป็นแม่กบ นะครับ และคำสุดท้ายครับคำว่า เมฆนะครับคำว่าเมฆ ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่ มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับคำว่าเมฆ ตัวคอระฆังตัวนี้เป็นมาตราตัวสะกดแม่อะไร แม่ กบนะครับแม่กบนะครับ โอเค อ่ะต่อไปนะครับการเปรียบเทียบระหว่างคำเป็นคำตายนะครับพูดง่ายๆเราก็มาทบทวนนะครับ ข้อที่1นะครับคำเป็นจะต้องผสมด้วยสระเสียง สั้นหรือยาวครับนักเรียน จำได้ไหม ต้องผสมด้วยสระเสียงยาวนะครับไม่มีตัวสะกดนะถ้าคำไหนผสมด้วยสระเสียงยาวและไม่มีตัวสะกดคำคำนั้นเป็นคำ เป็นนะครับ อ่ะตอนนี้เสียงยาวอยู่ในคำเป็นแล้วเพราะฉะนั้นคำตายก็ต้องเป็นเสียงอะไรครับนักเรียน เป็นเสียงสั้นนะครับพูดง่ายๆก็คือคำไหนที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นไม่มีมาตราตัวสะกดคำคำนั้นก็จะเป็นคำตายนะครับวิธีหลักการจำก็คือถ้าเสียงยาวอายุยืนยาวนะครับคำคำนั้นเป็นคำเป็นนะครับถ้าเสียงสั้นอายุมันสั้นแล้วเราก็ให้มันเป็นคำตายนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับคำเป็นนะครับจะต้อง สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่ กลแม่กลมแม่เกยแม่เกลและแม่กงนะครับ เราจำวิธีการจำได้ไหม สำหรับมาตราตัวสะกดเหล่านี้ครูให้จำคำว่าอะไรนะ ให้จำคำว่านมยวงนะครับ ก็คือแม่กลแม่กลมแม่เกยแม่โกมและแม่กงเหมือนกัน นะครับส่วนคำตายล่ะ จะมีตัวสะกดอยู่ในแม่อะไรบ้างนะ แม่กกแม่กบและแม่กดใช่ไหมครับครูให้จำคำว่าอะไรไว้ครับนักเรียน คำว่ากบฏนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้ามีคำไหนมีมาตราตัวสะกดอยู่ในแม่กบฏนะครับมันต้องตายนะครับเพราะฉะนั้นคำคำนั้นก็จะเป็นคำตาย นะครับมาดูอีกข้อหนึ่งของคำเป็นนะครับคือคำที่ผสมด้วยสระอะไรจำได้ไหมครับนักเรียน ข้อที่3ผสมด้วยสระ อำใช่ไหมครับ สระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลายแล้วก็สระเอานะครับ อันนี้ก็เป็น หลักการจำนะครับวิธีการสังเกตคำเป็นและคำตายนะครับนักเรียนก็ หมั่นทบทวนนะครับแล้วก็ฝึกทำแบบทดสอบที่คุณครู ให้ทำด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ